สวัสดีครับผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับขอบพระคุณมากนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ ลูกค้านะครับ ทางร้านจะอธิบายเรื่องการติดต่อทางกับทางไลน์ไลน์นะครับไลน์ใหม่นะครับผมจะขึ้นหน้าจอให้นะครับ พิมพ์ ไอ ดี ไลน์เข้ามาเลยนะครับ นะครับพิมพ์เข้ามาเลยครับพิมพ์ เค เอ ตองห้าเจ็ดตัวนะครับห้าห้าเจ็ดตัวนะครับกรุณาพิมพ์เข้ามานะครับขึ้นหน้าจอได้แล้วนะครับ ลายนี้เท่านั้นนะครับลายเก่าไม่ได้ นะครับลายเก่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับเพราะว่า นะครับ นี่ครับเปลี่ยนลายใหม่แล้วนะครับยินดีต้อนรับนะครับ นะครับขึ้นหน้าจอให้แล้วนะครับ พิมพ์เข้ามาเลยนะครับส่งเหรียญมาประเมินราคาก่อนนะครับต้องเป็น นะครับผมจะอธิบายเรื่องให้ลูกค้านะครับ เข้าใจทางร้านด้วยนะครับกรุณาดูคลิปให้จบนะครับนะครับบางคนนะครับดูแป๊บเดียวแล้วคุณก็ไปหามาแล้วก็นำมาขายเสนอให้กับทางร้านทางร้านปฏิเสธว่าไม่รับคุณก็ ทำไม่พอใจว่าทำไมไม่รับ เพราะคุณดูคลิปไม่จบแล้วคุณก็ไปหาเหรียญมาเนี่ยเหรียญแรกๆเนี่ยผมเอาให้ดูเนี่ยเป็นเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับเนี่ยเหรียญตัวอย่างแบบนี้นะครับเนี่ยมีกันทุกคนนะครับเนี่ย แบบนี้นะครับ มีกันทุกคนนะครับกรุณาดูคลิปให้จบก่อนนะครับแล้วคุณก็ค่อยไปนำ ไปหาแล้วก็นำมาขายให้ทางร้านนะครับถ่ายรูปมาประเมินราคานะครับถ่ายรูปชัดๆนะครับ ขอร้องนะครับทุกท่านจะได้ไม่ต้องเสียความรู้สึกกันนะครับนะครับ ดูคลิปไปจบแล้วก็ค่อยไปหาเหรียญนะครับดูก่อนนะครับ นะครับ นะครับทุกท่านนะครับเนี่ยเหรียญเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เหรียญปกตินะครับเนี่ยแรกๆเนี่ยเหรียญปกตินะครับประเทศไทยนะครับเนี่ยครับพศสองพันห้าร้อย นะครับหกสิบสองนะครับ เหรียญปกตินะครับเห็นไหมครับ จะเงาเงาอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ จะเงาเงาเห็นไหมครับทุกท่านลองหยิบเหรียญขึ้นมาดูเลยครับของรัชกาลที่สิบนะครับจะมีอยู่ด้วยกันสองพศนะครับตอนนี้นะครับ นะครับ ครับผลิตมานะครับสองพศตอนนี้นะครับหกหนึ่งนะครับหกหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ จะเหมือนกันนะครับหกหนึ่งนะครับเห็นไหมครับอยู่ซ้ายมือนะครับเงาเห็นไหมครับ หกหนึ่งหกสองนะครับอยู่สองพศนะครับเหรียญสิบบาทนะครับนี่เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับดูขอบนะครับทุกท่านนะครับขอบนะครับขอบของเหรียญจะไม่ใช่เงินนะครับไม่ใช่เนื้อเงินนะครับเนี่ย ไม่ใช่เนื้อเงินนะครับเป็น อ่า คล้ายๆเป็นเนื้ออีเกิลเนื้อแบบที่เขาผสมหลายหลายมานะครับมันเลยกลายเป็นเงาเห็นไหมครับถ้าเป็นเหรียญเงินนะครับผมจะอธิบายเลยนะครับจะมีด้วยกันสองบล็อกนะครับผมได้ตรวจสอบมาแล้วนะครับนี่นะครับเหรียญนี้นะครับผมรับซื้อนะครับ สูงสุดเลยนะครับ สองพัน บาทนะครับดูด่วนหาด่วนนะครับสองพศนี้นะครับนะครับรัชกาลที่สิบเท่านั้นนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับเหรียญเงินเป็นอย่างไรนะครับของรัชกาลที่สิบดูตรงขอบนะครับทุกท่าน ดูตรงขอบของเหรียญนะครับ ดูขอบเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ นี่อันนี้เหรียญปกตินะครับ เหรียญปกติจะขอบเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมเงาเงาเห็นไหมครับให้มาดูเหรียญนี้นะครับ ผมใช้ดูเลยนะครับเหมือนกันให้ดูตัวหน้าข้างหน้าก่อนนะครับ อ่าเห็นไหมครับเงาเงาเห็นไหมครับ นะครับเห็นไหมไหมครับอันนี้เห็นไหมเหรียญปกติแบบนี้นะครับไม่คุณลอง ลองเอาเหรียญมาดูเลยครับตอนนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเงานะครับ การผลิตเป็นจำนวนมากนะครับแบบนี้นะครับ นี่ผมมาประกาศรับซื้อเหรียญนี้นะครับ ซ้ายมือสุดเลยนะครับ นะให้ดูนะครับ นี่ซ้ายมือสุดนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะเงานิดเดียวนะครับ นี่นะครับขอบเงินแท้นะครับผมได้ตรวจสอบมาแล้วนะครับมีอยู่ด้วยกันสองบล็อกนะครับการผิดพลาดนะครับ นะครับเห็นไหมครับ เอาเนื้อเงินมาทำนะครับเนื้อเงินแท้นะครับ ยืนยันนะครับทางร้านยืนยันเลยนะครับเห็นไหมครับ จะแตกต่างกันนะครับก็ข้างในก็จะเป็นทองแดงนะครับเห็นไหมครับจะเหมือนกันเห็นไหมครับ ขอบก็จะเป็นเงินนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่เงินนะครับเหรียญที่ผลิตมานะครับไม่ใช่เงินนะครับเห็นไหมครับจะเงาเห็นไหมครับเนี่ยเหรียญปกติอยู่ขวามือผมให้ดูเนี่ยเห็นไหมครับจะแตกต่างกันเลยครับเนี่ย เหรียญเงิน นะครับเหรียญเงินเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับพศเดียวกันนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับ นะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับนี่ ให้ดูนะครับเห็นไหมครับ แตกต่างกันเลยนะครับ ทุกท่าน เห็นยังครับ เห็นยังครับแตกต่างกันเลยนะครับ เห็นกันไหมครับซ้ายมือนะครับผมรับซื้อสอง สองพัน บาทขวามือไม่รับซื้อนะครับพศเดียวกันเห็นไหมครับพศนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ นะครับ หกสองก็มีนะครับการผลิตผิดพลาดนะครับการผลิตผิดพลาดนะครับมีด้วยกันสองพศเลยนะครับดูด่วนหาด่วนนะครับหาด่วน นะครับ ทางร้านรับซื้อจริงนะครับนะครับ กรุณาสังเกตเหรียญก่อนใช้นะครับทุกคลิปลูกค้า ทางร้านอธิบายให้ลูกค้า ให้ดู ก่อนใช้เลยนะครับสังเกตเหรียญก่อนใช้ หลายคลิปนะครับและรับซื้อจริงกรุณาดูคลิปให้จบและคุณก็ค่อยเสนอมาขายกับทางร้านนะครับว่าทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหนเนี่ย เงินแท้อยู่นะครับเงินแท้อยู่นี่ครับ นะครับเงินแท้อยู่นี่นะครับ ครับซ้ายมือเห็นไหมครับ เงินแท้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่แค่เงินนะครับอยู่ขวามือนะครับเห็นไหมครับเงาเงาเห็นไหมครับ เนี่ยการผลิตสอง สองบล็อกนะครับผลิตผิดพลาดนะครับเห็นไหมครับเนื้อเงินนะครับขอบนะครับขอบของเหรียญนะครับ เนื้อเงินแท้นะครับทางร้านได้ตรวจสอบแล้วนะครับขอบเหรียญนะครับ เนื้อเงินแท้เห็นไหมครับจะไม่เงาเท่าไหร่นะครับเหรียญเนื้อเงินจะไม่เงาเท่าไหร่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะ สังเกตเลยครับรีบหาด่วนเลยมีด้วยกันนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูพศหกสองครับเนี่ยถ้าคุณมีแบบนี้ทั้งหกสอง หก หกหนึ่งผมรับนะครับถ้ามีแบบนี้เห็นไหมครับทางซ้ายมือผมเห็นไหมครับแตกต่างกันไหมครับ นะครับแตกต่างกันนะครับ นะครับ ดูขอบเท่านั้นนะครับสังเกตขอบเท่านั้นนะครับจะเป็นเงินครับเงินแท้นะครับข้างในก็เป็นทองแดงครับเห็นไหมครับทางร้านไม่ได้ทำมานะครับทางร้านมีการตรวจสอบอย่างดีนะครับ นะครับของแท้นะครับเงินแท้นะครับเห็นไหมครับซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือนะครับเห็นดูไหมครับ เห็นไหมครับ ท่านสังเกตดูครับ แตกต่างกันเห็นไหมครับ แตกต่างกันมากเลยครับ อันนี้เงินอันนี้เป็นโลหะนะครับแบบ หลายหลายอย่างครับผสมครับ อันนี้เนื้อเงินแท้ๆเลยครับขอบนะครับ รัชกาลที่สิบนะครับมีด้วยกันสองบล็อกนะครับหาด่วนเลยนะครับลูกค้าท่านใด มีแบบนี้นะครับซ้ายมือนะครับ สองพัน บาทนะครับเหรียญละ สองพัน บาท หาด่วนเลยครับหาด่วนจริงๆครับมีอยู่จริงนะครับอย่าให้ดูขอบนะครับเห็นไหมครับแตกต่างกันเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวโฟกัสก่อน อ่าเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับเงาเงาครับขวามือเห็นไหมเงาเงาไหม ขวามือเงานะครับเงานะฮะแต่เหรียญเงินเห็นไหมครับไม่เงานะครับ ฮะเห็นไหมครับนี่เงินนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับ เห็นกันไหมครับเนื้อเงินนะครับ อ่ะไม่โฟกัสอ่ะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าคุณสังเกตนะครับคุณสังเกตข้างหลังนะครับคุณสังเกตเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์ไม่ กล้องเป็นอะไรเนี่ยอืม นะฮะกล้องไม่โฟกัสขอโทษที อ่ามาละโฟกัสละ เอ้นี่ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับ ซ้ายมือนะครับรับซื้อนะครับเหรียญขอบเงินแท้นะครับดูเลยครับแตกต่างกันเลยนะครับ ยินดีรับซื้อนะครับ สองพัน บาทนะครับซ้ายมือขวามือไม่รับซื้อนะครับ สวัสดีนะครับขอบคุณคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับซ้ายมือรับซื้อ สองพัน บาทนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ